แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนั้น ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดลงในช่วงนี้ ทั้งยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน แต่รถใหม่ที่ต่อคิวเปิดตัวในเดือนนี้ ยังคงต้องเดินหน้าตามแผนเดิมนะครับ แน่นอนว่าจะเป็นการเปิดตัวในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้ จะมีรถใหม่ในตลาดเมืองไทยอย่างน้อย สองถึงสาม รุ่น เราไปอัปเดตกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละรุ่นจะมีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง มาเริ่มจาก C-Segment ขวัญใจคนไทย อย่าง All New Honda Civic ที่จะเปิดตัวจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการ วันที่ หก สิงหาคมนี้ หลังจากมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในต่างประเทศ ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ถือว่า Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด บุกตลาดในไทยค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ล่าสุด Honda ประเทศไทย เผยทีเซอร์ Civic โฉมใหม่ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นเกรด อาร์ เอส ถูกนำเสนอด้วยตัวถังสีขาว พร้อมตกแต่งสีดำตามจุดต่างๆ ทั้งกระจังหน้า กระจกมองข้าง มีกล้องเลนวอชด้วยนะครับ มือจับประตูสีดำ ล้ออัลลอยและสปอยเลอร์สีดำเช่นกัน ในต่างประเทศจะมีขุมพลังสองแบบ คือเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตันเมตร และ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ติดตามข้อมูลสเปค รวมถึงราคาของไทยนะครับ ว่าจะออกมาโดนใจชาวไทยมากน้อยแค่ไหน ต่อมาจะเป็น Nissan Terra จ่อเปิดตัวโฉม Minor Change ในไทย วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ หลังจากโมเดลดังกล่าวทำตลาดในไทยได้เพียง สาม ปีเท่านั้น เป็นที่ทราบกันดีว่ายอดขาย Nissan Terra อยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม พี พี วี แม้จะเป็นรถที่มีอายุในตลาดไม่มากนัก แต่ในด้านการออกแบบดีไซน์ รวมถึงออปชั่นต่างๆ ไม่ได้มีความโดดเด่นไปกว่าคู่แข่งเท่าไหร่นะครับ แม้จะตั้งราคาไว้ไม่สูงก็ตาม แต่คนไทยยังคงต้องการรถที่มีเอกลักษณ์ ดูทันสมัย ซึ่งนั่นทำให้ Nissan ปรับโฉม Big Minor Change ครั้งใหญ่ให้กับเจ้าเทอร่า ส่งผลให้ภายนอกได้รับการดีไซน์ใหม่หลายจุด โดยเฉพาะหน้าตาและบั้นท้าย ไฮไลท์คงจะเป็นในส่วนแผงแดชบอร์ดภายในห้องโดยสาร ยกคอนโซลหน้าที่ใช้ร่วมกับปิกอัพนาวาร่าออกไป แทนที่ด้วยดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ Nissan ซึ่งมีความแตกต่างจากกระบะอย่างชัดเจน เครื่องยนต์ของ Nissan Terra ใหม่นี้ คาดเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ คือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตร ทวินเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด สุดท้ายจะเป็นรถยอดนิยมจากค่ายโตโยต้านั่นคือกระบะรีโวใหม่นั่นเองนะครับ โดยมีข่าวว่าจะเปิดตัวรุ่นปรับอุปกรณ์ใหม่ ทั้งยังเสริมทัพด้วยรุ่นพิเศษที่มีการอัปเกรดสมรรถนะมากกว่า standard หรือนั่นอาจจะเป็นเวอร์ชัน จี อาร์ Sport เน้นสมรรถนะทั้งทางเรียบและทางออฟโรด ซึ่งในช่วงที่ผ่านมามีการจับภาพขณะวิ่งทดสอบในเมืองไทย นอกจากนี้ยังรวมไปถึงเจ้าตลาดแห่งรถ พี พี วี อย่าง Toyota Fortuner ใหม่ เตรียมปรับในลักษณะเดียวกันกับปิกอัพ Revo ทั้งคู่มีกระแสข่าวว่าจะเปิดตัวในเมืองไทยช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แต่จากการปิดโรงงานผลิตในไทยชั่วคราวช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รวมถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จะมีผลต่อการเปิดตัวรถใหม่จากโตโยต้าหรือไม่ต้องติดตามกันให้ดีนะครับ ทางเราจะอัปเดตให้ทราบอย่างต่อเนื่อง